ก็สวัสดีนะครับวันนี้นะครับพบกับผมนะครับที่ ร้านปฐมแทรกเตอร์กำแพงเพชรนะครับ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอไทรงามนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับก็สามารถที่จะเข้าชมได้นะครับที่ ป.ปฐมแทรกเตอร์นะครับก็พิมพ์ GPS มาก็ได้นะครับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ครับมารีวิวเป็น3408นะครับจดทะเบียนปี51เป็นตัวเปล่าๆนะครับตัวนี้เป็นตัวเปล่าเผื่อลูกค้าจะเอาไปวิ่งย่ำนาหรือว่าอัดฟางนะครับหรือว่าไปตัดหญ้าครับหรือว่าเอาไปใช้งานปั่นอาหารวัวนะครับตัวนี้ก็ถนัดนะครับตัวนี้ถนัดตัวนี้โดยรวมนะครับโดยรวมนะครับตัวนี้โดยรวมดูภาพรวมๆมันก่อนนะครับตัวนี้ยางมาเต็มเลยนะครับเต็มเลยนะครับ4เส้นยางหลังนี่เพิ่งเปลี่ยนใหม่เลยนะครับตัวนี้นะฮะ สีสันสวยสดนะครับตัวนี้สวยสดเลยนะครับผมทำสีให้ทั้งคันนะครับตัวนี้นะครับ นี่ฮะระบบไฟเต็มหมดเลยนะครับไฟยกเลี้ยวไฟหลังครบนะครับยกเลี้ยวใหม่นะครับไฟหลังด้วยแล้วก็มีแถมกล่องเครื่องมือให้ด้วยนะครับแล้วก็ไฟหน้าใหม่นะครับตัวนี้นะฮะ ดูรอบๆก่อนนะครับเดี๋ยวผมชี้จุดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ล้อทะ4ล้อครับไม่มีแตกนะครับตัวนี้นะครับนี่ เครื่องตัวนี้ผมฟิตใหม่นะครับตัวนี้ฟิตใหม่นะครับตีปลอกใหม่แหวนใหม่ลูกสูบใหม่หมดนะครับตัวนี้นะฮะ ก็เอาไปใช้งานยาวๆนะครับเครื่องดังนิ่มๆแน่นๆนะครับไม่มีไอเลยนะครับตัวนี้นะฮะ เนี่ยสามารถเข้าชมได้นะครับที่ปฐมแทรกเตอร์กำแพงเพชรนะครับ ราคาอยู่ที่ 155,000 บาทนะครับ 155,000 บาทนะครับตัวเปล่านะครับลูกค้าอาจจะเพิ่มเป็นอุปกรณ์ตัดหญ้าก็ได้หรือว่าเป็นโรตารี่ก็ได้ครับหรือว่าเป็นผาน หรือจะเอาหลายๆอย่างรวมกันก็ได้นะครับลูกค้าก็สามารถโทรมาสอบถามได้ครับ 0943945978 ครับ 0943945978 นะครับ นะครับเดี๋ยวมาเจาะจงนะครับตัวนี้นะครับ ยางหน้าเต็มๆนะครับยางหน้ามากับรถนะครับยางหลัง ครับนี่ฮะคือมากับรถเลยนะครับแต่ว่าเขาเปลี่ยนมาแล้วนะครับยางนะครับ เครื่องฟิตใหม่นะครับเครื่องฟิตใหม่ แน่น ตัวนี้ไม่ต้องกลัวครับตัวนี้ติดง่ายครับไม่มีไอเลยนะครับตัวนี้น้ำไม่ดันนะครับฝาสูบดีหม้อน้ำดีรับประกันให้ด้วยนะครับตัวนี้ ท่อตัวนี้ผมใส่ท่อให้ใหม่เป็นท่อสูงนะครับตัวนี้ท่อสูงนะครับ สีสันนะครับดูนะครับในสีสันก็ สวยๆเลยนะครับตัวนี้ไม่มีผุนะครับ เนี่ยฮะ 3408นี่ก็จะจี้จุดกันให้ดูเลยนะครับนี่พักเท้านะครับ พักเท้าผมใช้สี 2K พ่นนะครับสีรถยนต์นะครับตัวนี้รถยนต์พ่นแล้วก็เคลือบแลกเกอร์เงาให้นะครับเป็นของรถยนต์เหมือนกันนะครับเนี่ย สีสันสวยสดนะครับตัวนี้สวยสดเลยไม่ต้องกลัวลอกไม่ต้องกลัวซีดนะครับ ไม่ต้องกลัวถลอกเพราะว่าผมเคลือบแข็งให้นะครับตัวนี้ฮะ นี่ฮะ สีสันประมาณนี้เลยนะครับนี่ครับ เรียบร้อยนะครับตัวนี้สีสันเรียบร้อยนะครับ ครับระบบ คลัตช์นะครับ คลัตช์เปิดแล้วนะครับตัวนี้คลัตช์เปิดแล้วครับ เกียร์ยังไม่ได้เปิดนะครับลูกค้า เกียร์ตรงนี้ฝาเกียร์อะไรยังไม่ได้เปิดนะครับแต่ท่อนคลัตช์ตัดแล้วนะครับเครื่องเปิดแล้วนะครับ ชุดซิลไม่ว่าจะเป็นซิลดุมล้อซิลเพลาตั้งนะครับ แล้วก็ซิลเดือหมูนะครับ3จุด4จุดนี่ฮะ5จุดเนี่ยนะครับก็โละใหม่หมดเลยนะครับผมโละเปลี่ยนหมดเลยนะครับ ลูกปืนล้อเช็คใหม่หมดแล้วนะครับตัวนี้ผมถอดดูเฟืองดูอะไรให้ลูกค้าได้หมดทุกอย่างแล้วนะครับตัวนี้ก็สามารถจะรับประกันได้1เดือนนะครับตัวนี้ กล้ารับประกันให้เลยนะครับ1เดือนนะครับลูกค้า ลูกหมากครับลูกหมากก็แน่นนะครับลูกหมากตัวนี้นะครับ ลูกหมากคันชักคันทรงนะครับตัวนี้นี่ ทั้ง4ตัวนะครับแน่นหมดนะครับทั้ง4ตัวแน่นหมดนะครับ แล้วก็ จะแถมนะครับแถมเป็นตัว เขาเรียกตัวลูกถ่วงหน้านะครับ ลูกถ่วงหน้าครับให้3ก้อนนะครับตัวนี้นะฮะ ครับฝั่งนี้ก็จะเป็น ลูกหมากใหม่นะครับสองข้าง สองข้างครับหนึ่งคู่นะครับฝั่งขวานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟใหม่นะครับไฟใหม่แก้มไฟใหม่นะครับ เนี่ยฮะแก้มไฟใหม่นะครับ เดี๋ยวดูแบนหลังกันครับตัวนี้นะครับแบนหลัง ตัวนี้มีเป็นเบาะใหม่ด้วยนะครับลูกค้าหลังคาเป็นหลังคา34หลัง ของเดิมนะครับตัวนี้นะครับหลังคาเดิม34จะเป็นเหมือนไฟเบอร์นะครับจะแตกยากกว่าพวก36นะครับ แล้วก็ นี่ฮะ สีสันครับผมก็จะเก็บให้หมดนะครับ สปอตไลท์ครับครบอย่างที่ผมบอกนะครับ สีใต้บังโคลนนะครับตัวนี้ก็ จะเป็นสีเดิมครับส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยพ่นนะครับ เนี่ยก็จะให้ลูกค้าได้เห็นนะครับเพราะว่าจะได้รู้ว่าผุหรือไม่ผุนะครับเพราะว่ารถ ล้อนะครับจะอยู่กับบังโคลนจะอยู่กับดินถ้าเกิดว่าผุก็จะเห็นผุเลยนะครับแต่ตัวนี้ เราก็ให้ลูกค้าได้ชมนะครับว่าสีสันเดิม นะครับไม่ผุนะครับรถไม่ผุครับ ยางหลังก็เต็มๆนะครับเต็มๆเลยนะครับนี่รอยเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นี่ยังไม่หายเลยนะครับนี่ ครับรอย ขอบยางยังไม่หายเลยนะครับนี่ตุ่มยางยังมีครับล้อกระทะไม่มีแตกนะครับทั้ง4ล้อนะครับทั้ง4ล้อไม่มีแตกนะครับ นี่ฮะพ่นสีอย่างดีให้เลยนะครับสีเป็นสีรถบรรทุกนะครับพ่นสีไม่ให้สีโครงสร้างนะครับตัวนี้เราพ่นสีอย่างดีให้นะครับตัวนี้ ไม่ต้องกลัวซีดนะครับตัวนี้ไม่ต้องกลัวซีดเลย นะครับ แป้นหลังนะครับลูกค้าแป้นหลังลองไล่ดูนะครับตัวนี้ผมก็จะเปลี่ยนซีลแขนยกให้1คู่นะครับแล้วก็ เช็คหมดเลยนะครับพวกซีล PTO ซีลอะไรผมเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ฮะ รถตัวนี้ก็มีรอยปั่นมานะครับเป็นรถปั่นนามานะฮะ แต่ไม่ผุนะครับลูกค้าดูจากเสาล่มนะครับนี่ <coughs> นี่ครับเสาล่มก็ไม่ผุนะครับรถตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานมาไม่เยอะนะครับลูกค้า รถคันนี้ใช้งานมาไม่เยอะนะครับนี่ น็อตลายน็อตเสาหลักอะไรผมเปลี่ยนให้นะครับตัวนี้ เปลี่ยนให้หมดแล้วก็มีกิ๊บล็อกมีแหวนรองครับนี่จะมีผมจะใส่แหวนรองทุกจุดนะครับใส่กิ๊บล็อกใหม่นะครับนี่อย่างตัวนี้นะครับนี่ แล้วก็ตรงนี้นะครับนี่ ตัวนี้ ผมไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับลูกค้าเพราะว่ามันยังดีอยู่เลยนะครับ ผมก็เลยล้างเกลียวให้เขียนง่ายๆให้ขันง่ายๆนะครับนี่ ลูกหมากนะครับนี่ ยังเป็นของเดิมนะครับทั้ง4จุดนะครับนี่นะครับ ก็ปลายทั้ง4จุดไฮดรอลิกดีนะครับดีมากไฮดรอลิกดีมากเลย นะครับนี่ ระบบไฟครบทุกอย่างนะครับใส่กล่องเครื่องมือให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ใส่กล่องเครื่องมือให้เรียบร้อย ครับมันวนดูครับวนดูอีกรอบๆนะครับนี่ดู ใต้บังโคลนครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ ยางก็เต็มๆเหมือนกันครับนี่ล้อกระทะไม่มีแตกนะครับ เครื่องเกียร์ครับตอนนี้เครื่องเกียร์ดีมากเลยนะครับเครื่องแน่นมากนะครับติดง่าย ครับความร้อนดีนะครับไม่ดันนะครับนี่ ชั่วโมงอยู่ที่ 3,000 กว่านะครับ 3,400 นะครับตอนนี้ 3,400 นะครับนี่ เดี๋ยวเรามาลองนะครับติดเครื่องครับแล้วก็ดู ไอระบายนะครับดูหม้อน้ำนะครับแล้วก็ จะให้ดูภาพรวมในเครื่องนะครับ ตอนนี้ผม อย่างที่บอกนะครับทำเครื่องหมดนะครับทำเครื่องหมดทำเองนะครับ งานชุกสิ้นทุกส่วนนะครับในรถคันนี้นะครับผมก็จะ จะดูแลเองหมดนะครับก็จะคุมกันการผลิต เก็บสภาพหมดทุกอย่างนะครับก็ ไว้ใจได้นะครับเรา ประสบการณ์ก็ หลายปีครับลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับ รถตัวนี้มีหอนบ้างนะครับลูกค้าหอนบ้างช่วง ยังไม่ลอยตัวนะครับยังไม่ลอยตัวก็จะมีหอนบ้าง เวลาลอยตัวปุ๊บก็จะ หายไปนะครับหายไปนะครับระบบไฟดีทุกอย่าง นะครับ เดี๋ยวพูดถึงเกียร์อีกนิดนึงครับลูกค้าเกียร์ จะมีเกียร์หลัก1 2 3 4นะครับแล้วก็ลูกค้าก็มาใส่เกียร์ข้างเอานะครับนี่ เกียร์ข้างก็คือเกียร์เดินหน้าแล้วก็ถอยหลังนะครับ จะเป็นเกียร์เดินหน้าถอยหลังเลยตรงนี้เลยนะครับนี่มาเกียร์ว่างนะฮะ เดินหน้าจะมีอยู่2อย่างครับคือเดินหน้าช้ากับเดินหน้าเร็วนะครับ low กับ high นะครับนี่ถ้าเกิดว่าส่วนใหญ่เราใช้งานเราจะใช้เป็น low นะครับ แล้วก็ถอยหลังครับ แต่ถ้าเกิดว่าวิ่งบนถนนลูกค้าต้องสับกลับมาฝั่งคันนี้นะครับ แล้วก็วิ่งมาเป็นตัว high นี่ฮะจะวิ่งไวบนถนนนะครับตัวนี้นะฮะ เนี่ยฮะ ถ้าจะให้ดีลูกค้าต่อนะครับ ต่อแกนต่อแกนจากตรงนี้นะครับขึ้นมาหาช่องนี้เลยนะครับ แล้วก็เอาไว้ ใส่เกียร์ high อย่างเดียวนะครับจะได้ไม่ต้องสับตัวนี้กลับมาทางนี้นะครับนี่ส่วนใหญ่ จะแปลงกันเป็น2เกียร์เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวผมแปลงให้ดีกว่าเพราะว่าจะได้สะดวกนะครับ นะ จะลองติดเครื่องดูครับเครื่องดังเพาะนะครับดังเพาะ ติดมากติดง่ายมากครับ นี่ฮะ ตอนเช้าก็ไม่ต้องเผาหัวนะครับติดได้เลยบิดเป็นติดเลยนะครับตอนนี้เครื่องดีนะครับ เครื่องดี จะดู ภายในเครื่องครับ ตอนนี้แบตดีด้วยนะครับแบตดีนะครับนี่ ท่อจะไม่มีท่อพักในนะครับจะมีท่อพักอยู่ด้านนอกตรงนี้เลยนะครับนี่ จะโล่งนะครับจะโล่ง ถ้าลองติดไว้สักพักครับลูกค้าสักพักหนึ่งนะครับพวงมาลัยหมุนเบานะครับนี่ลองหมุนให้ดูเลย เอามือควงได้นะครับ ไฮดรอลิกหาง ยกดีรับประกันให้นะครับ1 เดือน เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกอะไรชุดเพลาหน้านะครับฝาสูบหม้อน้ำผมรับประกันให้1 เดือนนะครับ1 เดือนนะครับ เอาลองไปใช้งานได้เลยนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวรอดูวาล์วน้ำเปิดนะครับ เดี๋ยวดูไอระบายนะครับลูกค้าไอระบาย เนี่ยครับ มาตอนนี้นะครับจะบ่งบอกถึงเครื่องนะครับ ว่าหลวมไม่หลวมนะครับ ตัวนี้นะฮะ ลูกค้าดูที่อื่นก็ดูดีๆนะครับ ลูกค้าเพราะว่าพ่อค้าสมัยนี้ไว้ใจไม่ค่อยได้นะครับ ก็หลายร้านนะครับที่รายงานของไม่ตรงนะครับ ลูกค้าก็ ดูดีๆนะครับ ตอนนี้นะครับขายได้ขายอย่างเดียวอย่างนั้นไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่า ราคารถนะครับ ไม่ใช่บาท2บาทนะครับ ตัวนี้นะฮะ นะครับ เดี๋ยวนี่ดูนะของผมกล้องแจ่มพอนะครับนี่ จะมองเห็นเลยว่าไม่มีไอเลยนะครับนี่ เครื่องแน่นมากครับ เดี๋ยวเราเร่งให้ดู กล้องเพาะนะครับ นะครับ แล้วก็ดู เป็นหม้อน้ำครับลูกค้าหม้อน้ำนี่บ่งบอกถึงฝาสูบนะครับ ฝาสูบดีหรือเปล่านะครับนี่ ก็จะดูนะครับน้ำจะหมุนวนนะครับนี่ ตอนนี้วาล์วน้ำเปิดนะครับวาล์วน้ำเปิดแล้วนะครับวาล์วน้ำอยู่ตรงนี้นะครับลูกค้านี่ ถ้าเปิดมาแล้วนะครับ น้ำจะร้อนนะครับท่อบน นี่จะร้อนนะครับจะผ่านหม้อน้ำลงมานะครับ มาหาท่อล่างนะครับหาท่อล่าง ดูน้ำนิ่งๆนะครับลูกค้าไม่มี ฟองอากาศขึ้นนะครับนี่ ถ้ามีฟองอากาศขึ้นนะครับ ก็เสี่ยงต่อฝาสูบแตกนะครับ เสี่ยงต่อฝาสูบแตกหมื่นกว่านะครับ ฝาสูบ นะครับ เดี๋ยวผมเร่งให้ดู ถ้า ฝาสูบมีปัญหาจะเป็นฟองอากาศขึ้นนะครับ เม็ดเล็กๆนะครับ เหมือนยางรถรั่วนะครับ เดี๋ยวลอง ดูขับเคลื่อนดูนะครับ นะครับลูกค้าครับก็ ลองดูรถแล้วนะครับก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามมาได้ครับ 0943945978 นะครับเป็นเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ของเรานะครับก็ สอบถามได้ทุกอย่างนะครับ ราคา 155,000 บาทนะครับ 155,000 บาทนะครับ ก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามได้ตลอดนะครับตลอดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าก็ฝากไว้ให้คิดนิดนึงนะครับ พวกเครื่องนะครับตรงนี้ถ้าเกิดลูกค้าไปเจอเครื่องหลวมมานี่ก็ 30,000 แล้วนะครับ ลูกค้าไป เอารถปรับสภาพแบบนี้นะครับไปเทียบกับราคาตามสภาพ ไม่ได้นะครับลูกค้าไม่ได้นะครับ ถ้าตามสภาพลูกค้าต้องทำใจยอมรับเลยนะครับว่า ได้สภาพไหนก็ต้องยอมรับให้ได้นะครับ ลูกค้าไปเจอเกียร์พังขึ้นมานี่หลายหมื่นนะครับเครื่องก็ประมาณ 30,000 ครับลูกค้าเจอยางหมดขึ้นมานี่ก็ 10,000 กว่าบาทนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็มาเต็มนะครับเป็นหลังคาแดงนะครับไม่ใช่หลังคาขาวไม่ใช่หลังคาผ้าใบนะครับ ปรับสภาพให้หมดทุกอย่างชุดคานหน้าผมโละให้หมดแล้วนะครับ คือเอาไปใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับตัวนี้นะครับยาวๆเลยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ยังไงก็ เดี๋ยวรอชมนะครับการขับเคลื่อนครับ